ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศยามหลังฝนตกนะครับ ยามเช้านะครับ ที่นครเมืองบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม หลังฝนตกมาทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ มาชมทุ่งนาพร้อมกับข้าวเขียวงามดีนะครับท่านผู้ชม เขียวงามดีมากๆ เลยนะครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ในเขตจังหวัดบึงกาฬส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงกลางก็จะเป็นที่ลุ่มพอได้หว่านข้าวนะครับ แต่สองข้างก็จะเป็นเนินนะครับ เป็นเนิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยางกันนะครับท่านผู้ชม ที่ล้อมรอบนาข้าวแปลงนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับ น้ำเยอะครับท่านผู้ชม น้ำเยอะด้วย ขนาดนาแปลงนี้อยู่บนเนินนะครับ น้ำยังเยอะขนาดนี้นะครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็หว่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็งามขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม เขาหว่านมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ยังมีบางแปลงนะครับที่เป็นนาดำ เดี๋ยวบ่าวสมบัติ ท้ายๆ บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปชมนาดำ นาดำกับนาหว่าน มันจะอันไหนจะงามกว่ากันนะครับ ลองให้ท่านผู้ชมมาเปรียบเทียบกัน น้ำเยอะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศยามก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ ฝนฟ้าก็มืดครึ้มทั้งวันนะครับ วันนี้คงจะมืดครึ้มทั้งวัน แล้วก็เห็นบอกช่วงบ่ายๆ ก็จะมีฝนมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็หยุดไปพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมาอีกแปลงหนึ่งครับท่านผู้ชม แปลงนี้ก็เป็นนาหว่านเหมือนกันครับท่านผู้ชม ชมในหลายแปลง มาเปรียบเทียบกัน อันนี้ก็เป็นนาหว่าน ก็ช่วงที่เขาหว่านก็น่าจะเดือนโน้นนะครับ ตั้งแต่มีเมษามาแล้วล่ะ 2-3 เดือนมาแล้วนะครับ ก็งามแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นยังไง แต่จังหวัดบึงกาฬเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศฝนฟ้าอำนวย อุดมสมบูรณ์ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ไม่มีแล้งนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วก็หยุดไป 2-3 วัน ก็กลับมาตกอีก ก็ตกยาวแล้วครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้ก็ตกพอๆ กับเที่ยวที่แล้วนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชม จังหวัดบึงกาฬพื้นที่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีที่ราบเหมือนกับแถวจังหวัดอื่นๆ นะครับ จะเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ บ่าวสมบัติก็อธิบายไม่ได้นะครับ จะเป็นป่าแล้วก็เป็นเนิน แล้วก็มีที่ราบลุ่มนิดๆ หน่อยๆ พอได้ทำนา ถ้าเป็นเนินเข้าไปก็จะทำสวนยางนะครับ ล้อมรอบด้วยสวนยาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกแปลงนะครับ น้ำเยอะครับท่านผู้ชม น้ำเต็มเลยนะครับ พูดถึงเรื่องน้ำไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีข้าวไม่มีตายแล้งนะครับท่านผู้ชม มีแต่ตายน้ำครับ พี่น้องครับ ข้าว อันนี้ก็จะอีกแปลงหนึ่งครับท่านผู้ชม ทางด้านอีกแปลงหนึ่ง บางส่วนก็ดำ บางส่วนก็ยังเป็นหว่านอยู่ก็มีนะครับ อันนี้เพิ่งจะเริ่มหว่านก็เขียวงามแล้วล่ะนะครับ แต่โน้นที่มองไกลๆ นั่นก็จะเป็นนาดำนะครับ ดำ เขาก็เพิ่งดำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง ยังข้าวกำลังเริ่มเขียวนะครับ เริ่มเขียว พูดถึงน้ำท่าไม่ต้องพูดถึงครับ อุดมสมบูรณ์มากๆ เลย น้ำไหลตลอดนะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่นะครับ จังหวัดบึงกาฬนี้จะพากันทำนาหว่านนะครับ หว่านก็เสร็จหมดแล้วครับท่านผู้ชม ทั้งนาหว่านนาดำ ปักดำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปีนี้เสร็จก่อนเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชม ปีนี้แปดสองหนนะ เข้าพรรษานี่ก็น่าจะเป็น 8-2 โน่นนะครับท่านผู้ชม ก็เลยชาวไร่ชาวนาก็เลยเสร็จการทำไร่ทำนาไปเสียก่อนนะครับ ข้าวก็เขียวงามดีแล้วนะครับ แปลงนี้จะเป็น เขาก็คงหว่านนะครับ แต่หว่านช้าไปหน่อยก็เลยข้าวยังไม่ได้สูงยาวเท่าไหร่ นี่นะครับท่านผู้ชม น้ำก็ไหลอย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง อันนี้ขนาดอยู่เนินๆ นะ ยังน้ำไหลขนาดนี้นะครับ เอาบรรยากาศฟ้าหลังฝนมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกทั้งคืนเลยที่จังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้อง ບ່າວສົມບັດเอาบรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับท่านผู้ครับ วันนี้ บรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจี การทำไร่ทำนาของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ นาหว่านก็เขียวงามดี แต่ว่านาดำเพิ่งปักดำไปก็ยังไม่เขียวนะครับ ก็ต้องรออีกพักหนึ่งก็คงจะเขียวงามเหมือนกันนะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ